อขออนุญาตบิดไฟจักหน่อยเด้อก้มลงเด้อ โอมสะซื่อน้ำไหลลื่นล้นเหลือแผ่นธรณีมีแต่อโนมาตัดสานครไหลกอดเกี่ยวมือขวาแต่คุ้งค่าไหลน้องมาบ่ขาดทอากาศผู้พนังปัญจมหานาทีกหากมีหาแม่น้ำไหลออกแหล่เหลือไหลสื่อว่าคงค่ายมนาเจรวดีมหิงสาสารผู้อากรแก้วเงินคำเดลดาดลวดทั่วพื้นซื่นแสงงามไหลลามาเล่นด้วยขี้แขและมังกรสลอนนั่นเป็นที่อยู่แห่งมูมัสสาสังคลาให้สังมีหมากนาคผาดเกี่ยวอาศัยคนเห็นแล้วหาบหิวแบกเอานี้น้ำอันนี้โบหนบกหนแห่งจักเตือจักย่ามดูใสงามวิเศษควรที่จะหดทรงเกตพนลินและจะหดทรงเท้าพญาก็จักได้เป็นเท้าพญาจักรพรรดิราชก็จักอาบทรงน้ำก็มีรัศมีงามแย้มยิงควดแถวกอดกิ่งควรเป็นมิงมเหสีก็จักอาบเสนามนตรีและอามาตย์ไก่สลาดหูในเมืองค้นยาเกียงขามดังสั่นสัตท่านและสั่งอุโบสถให้ปรากฏไปดังประคันไสสีและดาบดามแก้วเครื่องขุดและของแก้วแก้วมณีบัวอย่างบริสุทธิ์ก็เป็นเครื่องขุดหามศัตรูน้ำนี้บ่แม่นน้ำสากน้ำใดน้ำนี้ได้มาแต่ผู้พระเจ้าสองสียื่นพันปีให้มาอาบคอยจากอาบเคียงคนให้มีอายุยืนได้ถึงห้อยคอยจากอาบเคียงคนแต่ละหน่อยให้ได้คอยขาสร้างมาเกิดเรือหลายง่วงกล้วยพ่อพันแม่คอยจากแผ่เมตตาไปที่สาหนได้คอยสำเร็จดังคำมักคำคานิ่งโอมสีสีโอมสองสองสวะโหมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกิติมหายโสสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพกัมมังปสิทธิเตพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิกายสิทธิวาจาสิทธิมโนสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเตชัยโย ชัยโยชัยโย สาธุเสร็จเรียบร้อย ในการสู่ขวัญ
มาผูกแขนในกันเองเด้อไปเด้อเฮาเด้อ ครอบครัวโตเกียวมิวสิคปี 2นะครับ ให้ฮักกันแพ่งกัน มีอะไรกับมีดฟันกันมีดฟันกันเลย ให้อภัยกันนะครับโกรธนิดโกรธหน่อยนะครับ การทำงานเราอาจจะมีการพูดจา ตำหนิติชมกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็เพียงแค่ตำหนิติชมกันนะครับ เพื่อผลงานของเราในปีนี้นะครับมา ความดังความสวยนะคะ ความอ้วนออกมานะคะ ความอ้วนเอาไปทิ้ง ความสวยเข้าไปในตัวหนู ชื่อเสียงโด่งดัง ดังอยู่แล้วก็ดังไปอีก ให้คนหมายปอง FC นะลูกไม่ใช่ผู้ชาย FC ครูจูนี่ ให้บทนี้ดีกว่าใจ คอยเพจใหม่ปังๆอาจจะเริ่มต้นใหม่แต่มันก็ไม่สายเพราะเรามีพื้นฐานแล้วไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่ มันผ่านไปแล้วนะครับขอให้ปังๆดังๆ มันเล่นเพลงไทยนะ ไปตั้งค่ายเองหรือเปล่า
ก่อนเลย
เจ้าของผลงานเพลงแม่กองเพลงใหม่ขอให้ดังๆนะลูกนะเพลงอะไรนะ ร้องยังไงนะ
ผู้บ่าวยางดึงแขนขึ้นภูลงประตูดังดูดูดูอะดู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 เอาผู้ใดคือเจ้าของเพลงคะ
เจ้าของเพลงใหม่
เอาเพลงพี่จูนี่จ้ะ
เอาเพลงมันติดหูมันจะดังอยู่แล้วนี่
เอาเพลงหนูเหรอ
มึงสิไม่เขาเสียอะไรก็หนึ่งมึงเห็นเพลงยังอีบอกกล้อง ลองคนอื่นดังแล้วลองเพลงของมาดังของมึงอ่ะนะ พี่น้องพวกถูกซอย
คนที่ดังไปไหน
แม่หน่องฝั่งนี้นะคะบอสโนตนะคะพี่เล็กแบนโซนะคะพี่แมวนะคะขอบคุณมากค่ะ
บ้านพักได้ติปเยอะๆนะลูกเด้อ
แล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่เจน่ามาด้วยนะคะแม่พึ่งเนี่ย หลากหลายคนนะคะ
เก่งแล้วเก่งขึ้นอีก
นั่งอยู่บนโซฟาก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้องถ้านั่งน้องเดี๋ยวเดินไปหาได้
ที่หลาย
นะคะ เป็นการ ประเพณีอีสานเนาะก็ผูกแขนรับขวัญนะคะ ฝ่ายหนึ่งกับแท่นสัญลักษณ์นะคะในการเอิญขวัญรับขวัญ แค่ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ยังดูอบอุ่นดู สมัครสมานสามัคคีนะคะ
แล้วผูกขึ้น
อีกสักครู่นี้บ่าย 3ที่เราจะได้เจอกันนะคะจับมือ
ขอให้ตั้งใจนะครับ จากบ้านมาไกลขอให้สำเร็จ ทุกอย่างที่อยากได้หาเงินไปให้พ่อแม่เยอะๆอย่าดื้อนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยไปใส่มาใส่ไก่คน หลงไหลเต้นนาวแล้วที่ไก่โดดเด่นตระงาน
แขนให้ลูกชายก่อนนะ
ครับผม
ว้าย เงินไหลเข่าข้ามไหลเข่า ขอให้ธุรกิจค่ายเพลงโตเกียวและธุรกิจของลูกเจริญรุ่งเรืองมีแม่ฮักหลายๆเงินทองกับแก้วไหลมาเทมาเด้อลูกชายเด้อเจริญรุ่งเรืองนะครับลูก เจริญรุ่งเรืองค่ะ
น่ากินพาออกมากเพื่อนกินเพราะแอบทำไมขึ้นโต๊ะ บาดบอดมา
ต้อง จุดประกาย
เดินทางไปใส่ก็ให้ปลอดภัยให้มี แต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยหมื่นล้านแสนล้านพันล้านเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับแม่ มา ปีแรก ก้าวแรก ความหวังความฝันขอให้สำเร็จทุกอย่าง ขอให้เต้น งามๆให้โดดเด่นให้เป็นดาวแดนเซอร์ให้เด่นให้โดให้ดัง ให้สง่าทุกท่าเต้นเด้อเดินทางปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งครับ
ให้นะคะ คือขวัญและกำลังใจรวมไปถึงการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีนะคะ ออกสู่สายตาทุกท่านนั่นเองนะคะ ยับเอากันเด้อนางไงมัน วุ้ยสมาชิกหลายขึ้นตัวนี้ ต่อหัวทางอาจารย์นักดนตรีบอ นางพ่อกันบอค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมช่วงเช้าของเรานะคะ ตั้งแต่บวงสรวงนะคะ เทวดาฟ้าดินนะคะ รวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางนะคะ แล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระ นะคะ ตามศาสนาพุทธของเรา แล้วก็เรียกขวัญกำลังใจด้วยประเพณีอีสานผูกข้อต่อแขนนะคะ และในช่วงเย็นนี้นะคะบ่าย3 โมงเย็น4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์กันนะคะ ที่ Wishing Tree Resort จังหวัดขอนแก่นนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจผ่านกลุ่มปิดนะคะ 129 บาทของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่มาร่วมทำกิจกรรมแล้วก็ร่วมให้กำลังใจกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ ด้วยดีเสมอมาวันนี้ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์สด ผ่านทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตลอดเช้านี้ด้วยนะคะ และในช่วงต่อไปนะคะ ช่วงเย็นเราจะพบกันใหม่นะคะ ในกลุ่มปิดนะคะ เวลาประมาณ4 โมงเย็นนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้ไม่ดึกนะคะ ก็ไปพบกับลูกๆ ไปพบกับสมาชิกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเราได้ในช่วงเย็นนะครับ เวลาประมาณ4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เกาะขอบหน้าจอมือถือของคุณไว้ได้เลยนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เจอกันบ่าย 3 โมง หรือ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ดิฉัน นางสาวธรยดาไพซิลผู้ดำเนินรายการในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เอา โบกมือ bye bye ค่ะ bye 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 ทุกคน bye bye กล้องค่ะ กล้องไหนไม่รู้นะคะ bye bye ไปก่อนนะคะ bye bye ค่ะ เจอกันใหม่